เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่ออะไรนะ ไม่ได้เพื่อ ให้ใครมายกย่องสรรเสริญไม่ได้เพื่อ อะไรทั้งนั้นน่ะเพื่อแก้ไขตัวเอง พัฒนาตัวเองครูบาอาจารย์ใช้คำว่าเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อพัฒนากรรม จนสิ้นแห่งกรรม ไม่ได้ได้อะไรนะค่อยๆละ ค่อยๆทิ้งแต่พอพูดถึงคำว่าทิ้งอย่างเงี้ย คนเรามันสะเทือน มันเหมือนไม่มีอะไรจะยึดอ่ะมันเหมือนทำใจไม่ได้อ่ะพอพูดถึงคำว่าทิ้งอย่างเงี้ยธรรมชาติของกิเลสมันคุ้นชินในความมีความยึดมันไม่รู้หรอกว่าการไม่มีเนี่ยมันเบาแค่ไหนเหมือนเรามีผมเนี่ยเอาง่ายๆเลยเราก็จะมันต้องมานั่งมาสระมาใดมารีดมันเนี่ยเราก็จะทุกข์เพราะผมนี่แหละ เราไม่เคยรู้จักความเบาจากการไม่มีผมไม่มีผมเดี๋ยวเราก็ไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมมันปรุงไปก่อนละ
แม่เจิ้นคะแต่ว่าเราเกิดมาเราก็ รู้ว่ามันเป็นตัวเราเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ก็นั่นไง ก็ความรู้สึกไง เมื่อใดที่มันมีกูมันย่อมมีของกู ยิ่งปฏิบัติทีนี้ยิ่งมีกำลังสมาธิเมื่อใดที่มีสมาธิที่ขาดกำลังของสติขาดปัญญาอัตตาตัวใหญ่กว่าเดิม ไม่ได้ระแคะระคายเลยไม่ได้ถลอกปอกเปิกเลยกิเลสเนี่ย อ้วนกว่าเดิม ฟังใครไม่ได้ด้วย กูเก่ง กูรู้หมดแล้ว ยกเว้นตัวกูเอง